สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พามาชมนะครับ ริมฝั่งโขงนะครับอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้ก็น้ำดูครับ ไม่มีแล้วพี่น้องเอ้ยครับ แห้งแล้งมาก จะพาไปชม โอ้โหเลื่อนเลื่อนเลื่อน ทางลงหวดครับ เป็นดินทราย เออเออเออกุดตก วู้วู้สไลด์โค้งลงมากับ น้องพาไปเบิ้งน้ำโขง ขออนุญาตพาไปเบิ้งครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดเป็น ที่ท่องเที่ยว นะครับ ที่วิ่งออกกำลังกายเนาะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะ น้ำก็แห้งแล้งครับ ช่วงนี้ก็วันนี้วันที่ เท่าไหร่นะวันที่แปดนะครับ วันที่แปดกุมภา สองห้าหกห้านะครับ สวยบอพี่น้องสวยบอครับ นี่ ให้ชมบรรยากาศนะครับ นะครับ แต่บ่มีนะครับ ไม่มีน้ำเลย <coughs> ตอนนี้แมคโครเพิ่นเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดหม้องแล่นครับ เพิ่นสิเฮ็ดหม้องแล่น นี่อุ๊ย เจออะไรครับ เจอยังครับพี่น้อง โอ้โหนี่นี่ งองอเหมือนงอนงอนงอน เป็นงอนครับ ดูครับ โอ้เราเจออะไรครับ พามาชมกันครับ เจออะไรเราเจออะไร ดูกัน อืมปูน้ำเพิ่น น้ำแห้งปาด น้ำแห้งครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งเอาเด้อครับ สาธุเด้อครับ น้ำโขงแห้ง สาธุเด้อปู่ ลูกหลานขอมาถ่ายเด้อปู่ครับ เห็นบ่ครับ อืม นะครับ นี่ก็คือ หินในน้ำนะครับ แห้งจังซี่แหละครับ พี่น้อง แห้งครับ ตอนนี้นะครับจะเข้าฤดูหน้าแล้ง น้ำก็แห้งนะครับ ย่างขามลาวได้เลยครับนี่ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาวครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่เป็นฝั่งลาว นะครับ โอ้ครั้งแรกลูกหลานขอลงมานะครับ นะครับ ก็ให้ดูชมบรรยากาศนะครับ นี่ครับบรรยากาศข้างล่างนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ น้ำแห้งแล้งมากเลยครับ ตอนนี้ ขอบคุณที่รับชมที่ติดตามกันนะครับ มีอะไรก็อยากให้ถ่ายตรงไหนให้ดู อยากให้พาไปชมตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ